สำนักงานประกันสังคมบางจังหวัดเปิดให้ผู้ว่างงานไปลงทะเบียนประกันตนเพื่อขอรับการช่วยเหลือแล้วนะครับหลังจากที่โรงงานประกาศปิดโรงงานตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเพราะว่าไม่สามารถแบกรับภาระค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย บาทต่อวันขณะเดียวกันมีโรงงานหลายแห่งในบางจังหวัดเริ่มทยอยปิดกิจการแล้วครับ พนักงานบริษัท Masterpiece Garment and Textile จำกัดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปเกือบ หนึ่งร้อย คนรวมตัวบริเวณหน้าโรงงานนะครับหลังจากเจ้าของสั่งปิดโรงงานและทราบจากเจ้าหน้าที่ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ตัดกระแสไฟฟ้าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาเพราะทางโรงงานไม่ได้ชำระค่าไฟฟ้ากว่า หนึ่งแสน บาท ตัวแทนพนักงานบอกว่าต้องการความชัดเจนจากผู้บริหารถึงสาเหตุการปิดโรงงานว่ามาจากการค้างชำระค่าไฟฟ้าหรือว่าการปรับขึ้นค่าแรงวันละ สามร้อย บาท นายธีรพลขุนเมืองแรงงานจังหวัดนครปฐมสั่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจกับพนักงานและนำเอกสารแบบคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้พนักงานกรอกเพื่อดำเนินการช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าต้องให้ผ่านวันที่ ห้า มกราคมไปก่อนเนื่องจากต้องรอดูว่าทางบริษัทจะจ่ายเงินค่าแรงพนักงานหรือไม่ซึ่งรอบจ่ายเงินเดือนของบริษัทนี้จะจ่ายทุกวันที่ ห้า ของทุกเดือน ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าหลายแห่งในอำเภอเมืองปิดกิจการเพราะว่าไม่สามารถแบกรับภาระค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้นทำให้คนงานกว่าครึ่งต้องย้ายไปทำงานบริษัทสาขาในต่างอำเภอขณะที่พนักงานบางส่วนเริ่มตัดสินใจลาออกเพื่อหางานใหม่ ขณะที่ผู้ว่างงานในจังหวัดศรีสะเกษทยอยไปลงทะเบียนประกันตนเป็นผู้ว่างงานที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเพื่อขอรับการช่วยเหลือตามสิทธิผู้ประกันตนตามกฎหมายภายในระยะเวลา หก เดือนนะครับหลังจากโรงงานต้นสังกัดประกาศปิดโรงงานตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเพราะว่าไม่สามารถแบกรับภาระค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย บาทต่อวันได้ครับ